สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Drive by เต้ยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกับรถอีกหนึ่งแนวนะครับ เป็นแนว SUV นะครับ รถคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเจ้า Ford Everest นะครับ 3.2 นะครับ ขับ 4 นะครับ สีขาวนะครับ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของกันเลยดีกว่าว่าเป็นใครนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเคนนะครับ
เคนนะครับ ครับ
เดี๋ยว
ก็
มาแนะนำรถก่อน
ได้ครับป่ะ เริ่มที่ช่วงล่างก่อนละกันเป็นอันดับแรกเลยก็ที่มีอันเนี้ยเหมือนเป็นรถบ้านๆเลยนะผมทำมาแบบกะว่าแบบใช้งานทั่วๆไปเลย
ครับผม ครับผม
ก็คือผมเปลี่ยนมาก็จะเป็นโช้ค
เปลี่ยนอะไรมาบ้างโช้ค
เปลี่ยนโช้คช่วงล่างนะจะเป็นตัว
อันนี้ใช่ไหม
Fox 2.0 อันนี้ผมเซ็ตจากร้านตัว
อืม
Tube R&D
ชุบ I&D นะ
ครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนเป็นสายเบรกเป็น Goodlet นี่
สายเบรกด้วย
ตัว G Goodlet
อื ม
ครับเบรกมันก็จะแบบกระชับขึ้นนิดนึง
ดีขึ้นใช่ป่ะ อืม
กระชับขึ้นแล้วก็ที่ทำก็ ตอนแรกอะมาจากโรงงานอ่ะเขาให้ขอบ20มาแล้วรู้สึกว่าขอบ20อ่ะมันกระด้างไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็น18
อืม อืม อืม
ก็มาเป็นตัวแม็กได้แม็กคอสมิทมา
อืมอันนี้นะใช่ไหม
กว้าง ใช่เนี่ย คอสมิท
แม็กคอสเนี่ย
ก็จะขอบ 18น่าจะลายถ้าจำไม่ผิดน่าจะลาย S3 ครับ
อืม
กว้างประมาณ
นี่นะครับ
8.5 นิ้วแล้วก็ offset น่าจะถ้าจะไม่ผิดบวก20 ถ้าบวกน้อยกว่านี้มันจะเริ่มยื่นออกจากตัวถังแล้ว
อืม อืม
แล้วบวก20นี่ก็คือถ้าเป็น Everest เนี่ยมันจะแบบเกินตัวถังมานิดนึงแต่ถ้าเป็นบวก0หรืออะไรพวกนี้หรือเป็น0เนี่ยมันจะเริ่มออกจากตัวถังเยอะแล้ว ครับก็
ประกบกับยางอะไรเนี่ย
ประโยคประกบกับยางตัว โตโย
โตโย
Offset ST3
อ่าฮะ
สเปคก็สเปคที่เป็นก็กว้าง 265ใช่กว้าง265ซีรีส์แก้ม60ขอบ18
นี่ใช่ไหมสเปคนี้ อือฮึ ขับเป็นไงบ้างใส่โช้คฟ็อกแล้วก็ ยาง
ว่า
ซีรีส์นี้
มันก็นวลนวลนวลกว่าโช้คเดิมนะพี่แล้วก็เหมือนเวลาปกติอะถ้ารถทรงเนี้ยตามสไตล์แล้วมันจะแบบโยกเยกโยกเยกหน่อยใช่ไหมพอเปลี่ยนมาแล้วอาการนั้นอ่ะดีขึ้น
อ่า มันกระชับขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
กระชับขึ้นแล้วแบบเวลาเจอพวกหลุมปกติมันจะกระแทกกระแทกใช่ไหมอันนี้เราขับลูดลูดเลยใช่
อืม อืม ราคาเป็นไงบ้างโช้คกับล้อ
ก็ ถ้าโช้คเนี่ยจะประมาณ90,000ปลายๆ
โอ้
ใช่รวมเปลี่ยนสายเบรกนะ 90,000ปลายๆแล้วก็ถ้าแม็กกับล้อเนี่ยผมเปลี่ยนที่ร้านรู้สึกจะ
อือฮึ
NV ยางยนต์
อือฮึ
ตรงแถว น่าจะมหาชัยแล้วก็
อืม
น่าจะรวมล้อแม็กรวมยางเนี่ยก็ประมาณ50,000
อืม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 ก็
ใช่
ราคาแรงอยู่นะ
ประมาณนี้
ช่วงล่างเรา
ช่วงล่างก็ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะแล้วนอกนั้นเราทำอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวนะพี่ให้เราอธิบายก่อนว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเลยป่ะ
ก็มี ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยจะเป็นตัว
อืม นี่นะครับ
3.2
3.2
แล้วก็เกียร์6 speed ก็คือตอนแรกอะตอนที่ยังเป็นเครื่อง 3.2 อ่ะก็จะเป็นตัวท็อป
อืม
แต่ตอนนี้ปัจจุบัน Everest เนี่ยมันจะเป็นตัว bi-turbo แล้วที่จะเป็นตัวท็อป
อืม
จะเป็นเครื่องใหม่เครื่อง 2,000 bi-turbo
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็ที่ทำเพิ่มก็ที่มาจากนี่ก็เรียกว่าเป็นการตกแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วกันใช่เป็นโลโก้
เพิ่มนะ ตรงนี้ใช่ไหมโล
Everest
โก้เอเวอเรสต์
ตัวอักษร
อืม แพงไหม
น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทพี่จำที่ร้านรู้สึกจะวีซ่าประดับยนต์ตรงแถวรามสองมั้ง
อืม อืมอืมอืม
ครับ แล้วก็ที่ทำเพิ่มก็เดี๋ยวไปดูท้ายรถ
ตรงนี้ด้วยใช่ป่ะแต่ตรงนี้
เป็น เอาตรงนี้ด้วยครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวกันรอยเบ้าจับมือ
ตรงนี้ อ่า
ใช่ ครับ
มันอันนี้คือเป็นแค่เหมือนไฟทับทิมหลอกใช่ป่ะไม่ได้มี
ใช่จะเป็นไฟทับทิมหล่อพี่จะไม่มีไฟขึ้นแต่มันตอนกลางคืนมันก็จะสะท้อนแสงหน่อยๆ ครับ
อันนี้นะครับดู fitment ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ ไม่ได้มันไม่ได้โหลดเนาะมันไม่ได้เป็นโช้คแบบ
ใช่มันไม่ได้เป็นโช้คโหลดมันสูงเท่า standard เพราะว่าด้านหลังอ่ะใช้สปริงเดิม
โช้คโหลด อือฮึ
ใช่
ไอโช้คฟอกนี่คือเฉพาะคู่หน้าเหรอ
โช้คฟ็อกก็หน้าหลังเลยแต่ว่าด้านหลังอ่ะจะใส่กับสปริงเดิมหรือว่าจริงๆอ่ะเขาจะให้จับคู่กับเป็นสปริง
อ๋อหน้าหลัง อ่า
TJM
อืม
สปริง TJM มันจะแต่ว่ามันจะสูงขึ้นหน่อยประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งมั้งผมไม่แน่ใจในรายละเอียดเท่าไหร่ก็ถ้ามันสูงขึ้นก็เลยแบบไม่เอาเพราะว่าล้อมันยังเล็กอยู่
อืม อืม
มันอาจจะต้องเพิ่ม fitment ล้อให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ดูแบบแน่นๆถ้ามันยกขึ้น
อืม แล้วก็ มีอะไรเพิ่มบ้างนี่ไฟใช่ป่ะอันนี้ไฟ
ก็ไฟท้ายปกติเนี่ย
อ๋อ
ตัว Ford Everest เนี่ยดวงเนี้ยมันจะมีแค่ดวงนี้ไฟสีแดงเส้นเนี้ยจะมีแค่เส้นนี้
นี่นะ ตัว C ใช่ป่ะ
ใช่จะมีแค่ตัว C แต่ทีเนี้ยผมไปเปลี่ยนหลอดนี้มาเพิ่มมันก็เลยยาวมันก็เลยดูยาวขึ้น
อ่า ครับ อ๋อ
ใช่
เพื่อนๆเห็นเนาะ แพงไหมเด่น
ผมเปลี่ยนแถวบ้านประมาณ ก็ถ้าคู่นี้ใช่ไหมพี่อันนี้กับอันนี้ก็ประมาณ3,000
ประมาณ3,000
ใช่
อืมใช้เวลาติดตั้งไม่นานเนาะ
ไม่นานนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วพี่ก็แค่ถอดเปลี่ยนไฟหมด
อืมส่วนไฟด้านล่างนี้ก็คือมันเปิดได้จริงป่ะ
อันนี้ มันเป็นไฟตัดหมอก
อ๋อไฟดัดหมอก
อ่า เป็นไฟตัดหมอก
อืม ก็ถือว่า สวยแบบ clean ๆนะรถเราทะเบียนก็สวยนะ5,000เนี่ย อืม ประมาณนี้แล้วก็เห็นมีเราไปทำเกี่ยวกับ performance เครื่องยนต์มาด้วยเหรอเราไปทำอะไรมาบ้างนะ
อ๋อใช่ใช่พอดีถ้าเครื่องเนี่ยปกติ ของเดิมๆมันจะเหมือนถึงไม่เครื่อง3,200แต่ก็รถมันหนักอะนะมันก็เลยจะแบบอืดๆหน่อยผมก็ มาไป remap กับเปลี่ยนหัวฉีดที่ Power Lab ครับ
อืม
ประมาณนี้
remap ขึ้นมาเยอะไหมแรงม้า
ประมาณ40 ถึง 50ตัวครับพี่
ถือว่าเยอะมาก
ใช่ใช่
เพราะอาจจะเป็นเครื่องดีเซลด้วยป่ะ
ใช่เพราะเครื่องดีเซลมีเทอร์โบช่วยก็จูนได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ป่ะ เออ แพงไหมตอนที่
ถ้าเผาตอนนั้นน่าจะประมาณผมไม่แน่ใจราคานะประมาณหมื่นปลายๆถึง20,000เนี่ยแหละ
remap มา
ถ้าราคาไงอัปเดตก็ถามที่ Power Lab อีกทีครับ
เพราะมันมีหลายสาขาเลยเนาะเขาว่าแลบ
และ Power Lab มี ที่เดียวพี่
หรอมีที่
ถ้าจะตรง
ตรง
ลาดพร้าววังหินน่ะถ้าผมจำใช่เขาย้ายไปลาดพร้าววังหินแล้วตอนนี้
ลาดพร้าวแต่ อ๋อลาดพร้าวหัวหินอืม
ใช่ ใช่ใช่
อืมก็ใครสนใจก็ remap ได้นะก็
ใช่
ในกลุ่มก็น่าจะมี remap หลายคนใช่ป่ะ
มีนะมีหลายเจ้าเลยเห็นทำครับ
โดยรวมให้คะแนนคันนี้หน่อย
ถ้าเต็มเท่าไหร่เต็ม10นะ
เต็ม10เต็ม10
เต็ม10ถ้าโดยรวมการใช้งานทั่วๆไปก็ผมว่าได้ประมาณแบบ 8.5 เลยหักนิดหน่อยเพราะว่ารถทรงเนี้ยยังไงเราก็ให้มันนุ่มนวลสไตล์รถเก๋งไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอุปสรรคที่แบบว่าอย่างสมมติเวลาเราเจอพวกแบบทางสูงๆชันๆน่ะเราก็ไม่ต้องกลัวเราก็ไปได้เลย
อืม อ่าฮะ อ่า
ใช่มันก็จะดีกว่ามันก็ได้แลกกันนิดๆหน่อยๆ ก็เลยหักส่วนที่แบบว่านั่งความนุ่มสบายไปออก
อืม
ใช่
แล้วก็พี่ถามถึงแผนในอนาคตดีกว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเปล่า
แผนในอนาคต
กับรถคันนี้
จริงๆก็ หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าชอบไปลุยแบบออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแผนแบบเปลี่ยนยาง
ครับ
BF อะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
อืม ก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นดอกยางมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นแบบยาง all terrain ใช่เอาไว้แบบลุยได้ก็ขับในถนนปกติก็พอได้ถ้าไม่ได้ขับเร็วมากอะไรเงี้ยเสียงมันก็ไม่ถึงกระดังซะทีเดียว
ดอกยางเออมันจะเหมือนปุ่มๆใช่ป่ะ อ๋อ อืม อืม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 
เพราะรถมันเก็บเสียงค่อนข้างดีอยู่แล้ว
อืมอืม
ครับ
ประมาณนั้น
ใช่
เนาะเดี๋ยวพี่อ่ะอยากจะเข้าไปนั่ง
ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะสัมผัสช่วงล่างหน่อยแล้วก็ feeling การขับขี่เพราะว่า
ได้เดี๋ยว
พี่อ่ะไม่เคยนั่งรถแบบคือเคยนั่ง SUV มาก่อนแต่ก็คือไม่เคยนั่งรถแต่ง
มันจะ คนละ feel กับ SUV นะ
อ่า
ถ้า SUV มันจะแบบพื้นฐานมาจากรถเก๋งเนาะอันนี้มันจะแบบพื้นฐานมันจะมาจาก
อ่า อันนี้มันเรียกว่า
รถกระบะ มันเรียก PPV
PPV ใช่ป่ะ
ใช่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 จะเรียก
เออ
PPV พี่
เคยนั่งแต่รถคู่แข่งแต่เป็น standard เนี่ยไม่เคยนั่งที่แบบเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนั่งหน่อย
ได้จัดไปพี่
โอเค
ครับ มาพี่ไปลองขับกันพี่
โอเคครับขออนุญาตนะครับน้องเคน
จัดไปครับ
เอ้ย ครั้งแรกเลยไม่เคยนั่ง
เราล
ฟอร์ดเหมือนกัน
องเส้นบรมดูก่อนหรือว่าเลี้ยวเข้าไปใส่สองดูก็ได้ดู
ได้
วิ่งในพื้นปูนดูก็ได้
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งพื้นยางดูก็ได้ครับพี่
ได้ครับ เราใช้งานมากี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้
คันนี้น่าจะประมาณ3 ปีละ3 ปีใช่ประมาณ 3ปี
เคยงอแงไหม
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นพวกเคลมได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่า
อืม
เครื่องดับขับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็อาจจะมีเสียงไอ้มอเตอร์แอร์ดังนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไปเคืลมไปอะไรเงี้ยครับ
อ ม อืม
มีแค่นี้นะที่ผมเจอปัญหา
ครับ มันก็ไม่ได้ถือว่ากระด้างนะเอาจริงๆมันก็ยังมีความนุ่มอยู่นะ
มันก็นุ่มนะผมว่าโอเคอยู่นะ
อืม มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในตลาดมันมีโช้คกี่แบรนด์นะ
ก
สำหรับรถแนว็เนี้ย
ถ้ารถแนวนี้ที่เห็นเขาเล่นๆกันก็จะมีเป็นตัว
อืม
โอแมนอีมูไอโชคสีเหลืองๆแล้วก็จะมี
อืม
Profender
อ่า
มี Hotbit แล้วก็ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Fox
อือฮึ
ใช่
เป็นไงเราเคยใช้ตัวอื่นมาก่อนปะ
ครับ ก็จริงๆเคยใส่ตัวอื่นนะแต่ว่าผมว่ามันไม่นวลเท่าตัวเนี้ยตัวหนึ่งจะใส่แล้วจะ feeling มันจะประมาณแบบ มันจะดีดดีดหน่อยท้ายอะไรเงี้ยมันจะดีดแรงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ปกติรถสไตล์เนี้ยท้ายมันจะแบบดีดแรงอยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ว่าเปลี่ยนมาตัวเนี้ยก็จะดีดดีดเบาลง ตัวนั้นจะดีดดีดหนักหน่อย ลองเข้าใส่ทรงดูนะ
อ่า ป้าก็ไม่ได้กระเด้งกระดอนอะไรมากนะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นยางอะไรนะที่เราบอกว่าเธออะไรนะเธอ
ยาง all terrain จะถ้าเป็นตัว
all terrain อันนั้นก็จะ
BF มันก็จะแบบแข็งขึ้นนิดนึง
อืม
ใช่แต่ว่าเวลาลุยอะไรเงี้ยลุยพวกออฟโรดมันจะลุยได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ
เวลาออกตัว มันลื่นอยู่นะใช่ป่ะเพราะว่าเรา
ก็
remap มา
ใช่ remap มาก็ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะครับพี่
เออ เออก็ไม่ได้กระด้างมากนะ นะครับเพื่อนๆอันนี้อยู่แถวถนนสายสองรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ลองทำธรรมดา
อ่า ก็โอเค
มันก็จะมีระยะยุบมากกว่ารถเก๋งเราหน่อย
อืมใช่
เพราะว่ารถมันสไตล์สูง
ถือว่าได้อยู่นะนั่งหลังก็น่าจะพี่ว่า ก็ไม่น่าจะบ่นเนาะใช่ป่ะ
นั่งหลัง นั่งหลังไม่
ไม่เมาไม่
เมาไม่
เนาะ
กระแทกไม่อะไรเงี้ยโอเคโชคมันช่วยไปได้เยอะเก็บไปได้เก็บอาการได้เยอะ
อืม อืม พี่ก็เห็นคนใช้รุ่นนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะมีเรนเจอร์กับมีเอเวอเรสต์เนี่ย
ใช่มันแต่งแนวแบบดุๆแล้วมันออกมาสวยไง
อืมใช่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 
เรนเจอร์
สวยดี มันก็มีหลายแนวนะที่เอามาแต่ง
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็จะถ้าเป็นพวก
ก็จะเน้นแนวนี้ป่ะ
ฟอร์ด ถ้าเป็นฟอร์ดเขาจะแต่งแบบแนวออฟโรดออฟโรดหน่อยอ่าใช่
เออ เปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นแบบพวก Fortuner หรือ Pajero เขาก็จะไปใส่พวกแนวซิ่งซิ่งแบบ TE37 อะไรเงี้ย
เออแนวซิ่ง จริงจริงจริง
ที่เห็นเยอะๆ
เออ
ใช่ โหลดจัดทรงอย่างเงี้ยนิดหน่อยถ้าเป็นพวก Fortuner m u X อะไรเงี้ยที่ผมเห็น
อันนี้ก็เป็นภายในนะครับก็ถือว่าสวยนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะเป็นสีออกเทาๆคล้ายคาร์บอนเลย
ใช่มาจาก
มากับโรงงานเลยใช่ป่ะอันนี้เป็นหน้าจอนะครับ
ใช่ใช่
วิสัยทัศน์ก็โอเคนะ อืม
เดี๋ยวกลับ
ช่วงล่างเราก็ไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วเนาะ ก็แค่เปลี่ยนล้ออย่างเดียว
ก็ น่าจะจบแล้วครับตัวนี้
อืม
น่าจะโอเคแล้วถ้าไม่ได้ไปลองจริงๆมันมีตัวแพงกว่าตัว 2.0 นะที่ผมใช้แต่เป็นตัว 2.5 ผมก็ไม่กล้าลองเหมือนกันกลัวเสียตังค์
อืม อืมอืม
ใช่
คือตัวใหม่เหรอหรือว่า
มันเป็น แกนโช้คมันจะใหญ่กว่าแล้วพวกแบบระบบภายในโช้คมันจะดีกว่าแต่ว่าก็ราคาคูณ2ไปจากเมื่อกี้ก็
อ๋อ โห โหด
น่าจะประมาณเกือบเกือบ200,000ได้
โหด
<laughs>
<laughs> อันเนี้ยแหละโอเคแล้ว
ผมว่าอันนี้
นี่ก็แรงแล้วนะ
ก็จบแล้วนะผมว่าใช่ผมว่าอันนี้ก็จบแล้วนะเพราะว่า
เกือบแสนแล้วนะ เออ
ข้ามมาจากอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็โอเคอะไรผมว่าโอเคแล้วตัวนี้
อืม มันมีราคาเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่แบบแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆก็มีหลายราคามีหลาย range เลยเขาก็จะแบบออกมาเป็นซีรีส์หลายๆรุ่นอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเห็นของ
อืม
Profender เขาก็จะมีแบบซีรีส์แบบปรับสีก็จะเป็นตัวถูกสุดเออจะเป็น twin tube มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเรื่องข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นตัว
อืม
Fox สีฟ้าฟ้าเอ้ยไม่ใช่ตัว Fox ตัว Profender สีฟ้าฟ้าก็จะเป็นตัว
อืม
up ขึ้นมาอีก step หนึ่งจะเป็น monotube อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีที่เป็นสีแดงก็จะเป็นแกนกระบอก
อืม
2.5 ก็จะเป็นตัวท็อปของ Profender เขา
อืมครับ
ใช่ที่ผมเห็นนะของ Profender มีซีรีส์ประมาณนี้
โช้ค strut อันนี้เขาเรียกว่าเป็น strut ปรับเกลียวเหมือนกันใช่ป่ะ
มันเหมือนมันปรับเกลียวได้อะปรับเกลียวสไลด์กระบอกได้ถ้าผมเห็นข้างหน้านะถ้าผมข้อมูลผมไม่ผิดพลาดก็จะประมาณนี้ครับพี่
อ๋อ อืม
ข้างหน้าปรับได้นะแต่ข้างหลังผมว่าน่าจะปรับไม่ได้
มันเซ็ตมาแล้วใช่ป่ะค่าคงค่าเคอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ใช่ข้างหลังมันน่าจะปรับความสูงต่ำ
อืม
ตามสปริงที่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยระยะระยะแกนมันน่าจะปรับได้อีกนิดหน่อยผมว่านะ
เออ แล้วงี้ถ้าเราใส่ขอบ20อ่ะความสูง สูงต่ำมันจะ ต่างจากเดิมป่ะหรือว่ามันก็เท่าเดิม
20 ก็จะเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมถ้าเลือกสเปคยาง
อืม แต่ยางก็จะแก้มมันจะบางลงใช่ป่ะ
อ่าใช่ อันนี้ผมใส่จะเป็น265 60 18เนาะถ้าเป็น20มันน่าจะใส่265
อืม
55 1 20เออครับ
อืมอืมอืม
ประมาณ
เท่าที่ผมนั่งดูก็โอเคนะครับไม่ได้มีอาการแบบเวียนหัวหรืออะไร แต่ถามว่าจะให้นุ่มเท่ารถเก๋งก็คงเป็นไปไม่ได้
มัน ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้
เออแต่ก็คือถ้าขับไปแบบต่างจังหวัดก็น่าจะมันอยู่นะใช่ป่ะ
ได้อยู่
เนียนเนียน
ก็เวลาเจอต่างจังหวัดเจอพวกหลุมพวกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าคันเนี้ยโอเคกว่า
อ่าฮะ
แบบถ้าไปเจอพวกรถเก๋งบางทีเราไม่กล้าลงแรงๆอะไรเงี้ยคันนี้มันก็ยังแบบมันยังแบบพอลงแรงๆมันก็ยังรู้สึกแบบไม่ค่อย
อืม ขับเร็วๆนิ่งๆไหมก็คือยังถือว่า
ก็ยังนิ่งนิ่งในระดับรถแบบเนี้ยผมว่านิ่งนะ
อืม ต่างจากเดิมไหมครับ feeling ตอนที่แบบออกรถแบบออกมาจากโรงงานเลย
ของเดิมมันจะขับมุดๆไม่ค่อยได้พี่อันนี้
จะย้วยๆหน่อยปะหรือว่า
อาจจะแบบมันถึงไม่ถึงกระย้วยนะแต่แบบว่ามุดๆเงี้ยมันจะแบบมีอาการแบบโยกเยกโยกเยกอะไรเงี้ยอันนี้มันจะแบบ
อ่านี่เข้าโค้งนะครับ
อันนี้มันเข้าโค้งมันก็จะโอเคระดับหนึ่ง
อ่าก็โอเคนะ อืม ไม่ได้โยนเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อืม แต่ส่วนใหญ่รถแบบไซส์นี้แม่งก็แบบย้อยๆโยนๆ
อ่าใช่จะโยนโยน
อืม
ปกติจะเข้าโค้งสมมุติว่าเทียบกับรถเก๋งเงี้ยเข้าโค้งกันที่100ก็จะรู้สึกว่ามันโยนกว่า
อืม
ในโค้งเดียวกันเลย
เบรกก็พอใช้ได้จะมีอัปเกรดเบรกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเบรกต้องดูไปก่อนพี่แต่ว่าที่เปลี่ยนมาก็มีเปลี่ยนสายเบรกไปแล้วแล้วก็
อ่า
มีใช้เป็นผ้าของ
เปลี่ยนผ้าด้วยใช่ป่ะ
เปลี่ยนผ้าเป็นของ Nexter ก็โอเคอยู่แต่ถ้าอนาคตสมมุติเปลี่ยนเทอร์โบ
เออ
modify เพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยก็เบรกอาจจะต้องทำแล้วเพราะว่ามันน่าจะเอาไม่ค่อยอยู่
อืมอืม
ใช่เพราะว่ามันแรงขึ้นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆระดับนี้พี่ว่าเปลี่ยนผ้าเบรกก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เนาะก็จะ
จริงๆ
ได้อยู่นะ
ก็ระดับหนึ่งถ้าใช้งานขับรถไม่ได้แบบว่า
เออ ไม่ได้แรงมากลุยมาก
เออแบบ ต้องขับแบบ 160 140 แล้วแบบมานั่งมุดมุดเบรกเบรกเงี้ยผมว่าก็อยู่แล้วนะโอเคแล้วนะ
คนโหดอ่า อืม
ถ้าเราไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วอะไรเงี้ย
เป็น Nexter ตัวไหนสีเขียวปะ
ใช่เป็นสีเขียวเป็น Pro Spec ใช่
อืม อ่าฮะเป็นยอดนิยมเลย
เขาจะฮิตฮิตกันเนี่ยช่วงนี้ Pro Spec
ใช่ใช่ใช่
ขายดี
โอเค ถือว่า โอเคระดับหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณมากน้องเคนที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์รีวิวการใช้งานจริงนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เพราะว่าถาม จากน้องเคนน่ะก็ คือก็ใช้งานคันนี้ค่อนข้างบ่อยด้วยใช่ป่ะ แล้วก็
ใช่ใช่
มีอีกคันหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
นะครับ อีกคันหนึ่งอนาคตอาจจะเดี๋ยวรอลงตัวนี้จะขอถ่ายนะ
เดี๋ยวลองลงตัวได้ครับ
เป็นแคมรี่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ